นกกระทาน้อยจ้า โอ้ย รุ่นนี้มีสีขาวหลายโตอยู่เด้อจ้า นกอนุบาลน้องอายุได้ 2 มื้อเนาะจ้า จะอยู่ในโรงอนุบาล อันนี้เป็นคอกนกอนุบาลเนาะค่ะ ควบคุมอุณหภูมิ เพราะว่าน้องต้องอยู่ในความอบอุ่นเนาะค่ะ นี่ปิดหมดทุกด้านเนาะค่ะ จะมีด้านหนึ่งสามารถเปิดได้เนาะค่ะ สำหรับมื้อใดที่อากาศอบอ้าวเกินไป ในวัยอายุเพิ่นได้ 4-5 มื้อไปแล้วจั่งซี้เนาะค่ะ เฮาก็จะเปิดม่านขึ้นให้เนาะจ้า นี่น้องจะอยู่นี่ประมาณ 10 ถึง 15 วันเนาะค่ะ แล้วแต่สภาพอากาศ ก่อนที่จะย้ายน้องออกไปที่โรงเรือนนกขุนเด้อจ้า กินอาหารยังบ่เก่งดอกค่ะนี่ ขวดน้ำนี่เนาะค่ะ เฮาจะใส่ก้อนหินไว้ เป็นหยังคือใส่ก้อนหินไว้ เพราะว่าคันบ่ใส่ก้อนหินไว้นี่ เพิ่นตกน้ำเนาะค่ะ แต่เร่ๆๆๆเลยนี่ น้อยๆ ส่ำนี่เพิ่นจะตกน้ำเนาะค่ะ เพิ่นก็จะง่อยไปหาตอดกิน อาหารค่ะ ส่วนอาหารเด้อ เฮาจะให้อาหารไก่แรกเกิดถึง 3 สัปดาห์ แต่ว่าต้องไปบดให้น้องก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าเม็ดจะใหญ่เกินไปสำหรับนกกระทาเนาะจ้า เรื่องวิตามินและก็วัคซีนเนาะค่ะ หลังจากน้องอยู่ได้ 3 มื้อ ตอนนี้กินน้ำเปล่าไปก่อนเนาะค่ะ พออายุได้ 3 วัน เฮาก็จะเริ่มให้วัคซีนและก็ให้วิตามินเนาะค่ะ ผู้ใดที่ได้แม่พันธุ์จากฟาร์มเฮาไป จะได้นกกระทาที่ได้รับวัคซีนและก็วิตามินเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ นอกจากว่าน้องจะป่วยจะหยัง หรือว่าให้วิตามินเพิ่ม สำหรับแม่พันธุ์ก็จั่งให้เนาะค่ะ แต่ว่าอื่นๆ เรื่องวิตามินและก็วัคซีนเฮาให้ครบไปแล้วตั้งแต่อยู่นี่เด้อจ้าเด้อ พื้นรองแกลบเนาะจ้า อันนี้พื้นเราจะรองแกลบ อันนี้เป็นถังน้ำอัตโนมัติเด้อค่ะ พอน้องใหญ่ขึ้นมาแน่แล้วเฮาจั่งลง ตอนนี้ลงบ่ได้เพราะว่าเพิ่นโตน้อยกินบ่ทันได้ แล้วเรื่องอาหารก็จะกินบ่ทันเก่งปานใดดอกจ้านั่น แต่ว่าก็จะไปตอดๆ เคียร์ๆ เนาะค่ะ ตามประสานกกระทาน้อย <laughs> น่าฮักน่าเอ็นดูอยู่ค่ะวัยนี้ แต่ว่าอีกจักหน่อยก็กำลังสิเป็นตาซังแล้ว จักหน่อยก็ขนจะเริ่มเปียกเนาะค่ะ เริ่ม 4 มื้อ 5 มื้อ เริ่ม 1 สัปดาห์ไป ขนเริ่มเปียก ขนเริ่มป่ง ก็เริ่มสิเป็นตาซังจ้า นี่ เสียงกะเจี๊ยวจ้าวเจี๊ยวจ้าว อันนี้น้องถือว่าสุขภาพดีเนาะค่ะ บ่เป็นหยัง เพราะว่าถ้ามีการอาการหนาวเกินไป ร้อนเกินไป เฮาก็สังเกตได้เลยเด้อค่ะว่านี่ ถ้าหนาวเกินไปเพิ่นจะไปจุ่มอยู่ที่หลอดไฟ เพราะว่าเพิ่นต้องการความอบอุ่นเนาะค่ะ ถ้าร้อนเกินไปเพิ่นจะห่างหนีออกจากหลอดไฟ แล้วมาจุ่มกันอยู่ขวดน้ำจ้า คอยดูแลปานลูกน้อยพุ้นล่ะค่ะ สำหรับนกกระทาน้อยเนาะจ้า อันนี้เฮาก็จะย่างเบิ่งสำรวจเบิ่งเนาะค่ะ ว่าบางเทื่อถ้าเพิ่นเจ็บท้อง ท้องเสีย อาจจะไปกองกันทับกันตายก็เป็นเด้อจ้าตัวนี้ เอาใจยากแหน่จักหน่อยค่ะ สำหรับนกอนุบาล ก็เลยบ่ค่อยได้แนะนำสำหรับคนเลี้ยงใหม่เนาะจ้า เฮาก็จะแนะนำให้เลี้ยงนกไข่ที่ได้เป็นแม่พันธุ์ไปแล้ว ใหญ่แล้ว อยู่ในอุณหภูมิห้องธรรมดาได้แล้ว แค่ให้อาหาร ให้วิตามินก็สามารถให้ผลผลิตได้แล้ว ตัวนั้นก็จะง่ายกว่าสำหรับมือใหม่เนาะจ้าเนาะ ฟาร์มนกกระทากฤษณ์นิญา อำเภอปทุมราช อำนาจเจริญจ้า ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อค่ะ